แถวนี้มีเพชรไหมเนอะ โอ้ยเดินมาตั้งไกลเนี่ยถ้าไม่มีเพชรนี่ก็เสียดายเลย มีเพชรไหมเนี่ย อุ้ยเพชร เฮ้ยจะมีเพชรอีกไหมเนี่ยที่นี่ อะไรกันเนี่ยรายการสตีฟขุดเพชร จู่ๆดับไปเฉยเลยมันเกิดจากอะไรวะเนี่ย ใครวะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นโจรกลางดึกวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย รวบรวมความกล้าหน่อยสตีฟ
ยานาฬิกา
เฮ้ยฝันเลยเนี่ยโอ้ดีโชคดีไปที่มันเป็นฝัน เฮ้ยเหมือนในฝันเลย โอ้ยชิบหาย รวมความกล้าหน่อยสตีฟ
ยานาฬิกา